สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Boei SoGood วันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนลองทดลองทำไข่ลวกดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าไข่ลวกจะทำยากไหมทำยังไง สิ่งที่เรามีนะคะก็คือแก้วและไข่ไก่นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปในแก้ว แล้วก็กดน้ำร้อนให้ท่วมไข่เลย ปิดฝาทิ้งไว้สิบนาทีนะคะ แล้วผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน เนื่องจากไข่ลูกใหญ่นะคะ เราก็เลยจะลวกสองรอบ เดี๋ยวเทน้ำน้องออกก่อน เดี๋ยวเติมน้ำร้อนเข้าไปใหม่ นะคะ อีก สักห้านาที สำหรับครูที่อยู่โรงเรียนนะคะ อยากกินไข่ลวกนะคะ ก็ทำตามได้นะคะ เป็นวิธีง่ายๆไม่ยากเลย แล้วก็ ปิดฝา อันนี้ขอยืมหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันหลังจากที่เราแช่ไปแล้วห้านาที แล้วก็เทน้ำร้อนออกนะคะ หลังจากที่เราลวกไข่ได้ตามเวลาได้แล้วนะคะ เราก็จะไปเทน้ำออกค่ะ แล้วก็ น็อกน้ำเย็น เดี๋ยวเราจะมาดูไข่ข้างในกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวรอให้ไข่เย็นก่อนนะคะ ก็หลังจากที่เราน็อกน้ำเย็นไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาพิสูจน์ไข่เรานะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกมาม่ากันก่อนว่าเราจะกิน รสอะไร อันนี้โจ๊ก มีรสต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็รสต้มยำกุ้ง เราขโมยรสต้มยำกุ้งแล้วกัน เราก็จะทำการ แกะมาม่านะคะ แกะมือเดียวก็จะทุลักทุเลหน่อย เปิดแค่นี้พอ มาช้อนออกมาก่อน แล้วก็เติมน้ำร้อนเข้าไปเลยค่ะ พอ เราไม่ชอบกินน้ำเยอะ นะคะ ปิดฝาไว้สักครู่หนึ่งแล้วเราไปดูไข่กัน นี่นะคะ ไข่ของเราหลังจากน็อกน้ำเย็นนะคะ เราก็จะเอา น้ำออก นี่ เรามาดูกันว่ามันจะสุกแค่ไหน เดี๋ยวเรารอมาม่าเราก่อน เราจะจะมาตอกไข่ใส่มาม่ากัน นี่นะคะ ขั้นตอนที่เรารอคอยมาถึงแล้วนะคะ เราจะมาพิสูจน์ไข่กันว่ามันจะสุกไหม ก็เคาะเลย เราให้ดูสภาพไข่ลวกของเรา เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะชม นี่นะคะชมหน้าไข่ลวกของเรา ก็จะได้ประมาณนี้ ไข่แดงเยิ้มๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้ว คลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกัน เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปค่ะ ตัวนี้ขอตัวกินก่อนนะคะ